สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำนะอ่าเราเข้าดำเนินงานถอดเปลี่ยนชุด floor drain ล้างพื้นนะฮะของเดิมเนี่ยเป็น floor drain ยี่ห้อ แน็ก นะ แน็ก ที่เป็นแบบเบ้าทองเหลืองลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นเบ้าทองเหลืองแล้วก็ ที่ผมเคยเห็นนะมันจะเป็นเบ้ากาวไนท์ทองเหลืองด้วยเหล็กด้วยนะแล้วก็เป็นจานกลมๆ เขาไม่เรียกเขาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันน่าจะทำหน้าที่ในการกันซึมนะโอเคคราวนี้นะฮะท่อน้ำทิ้งที่เป็นเบ้าลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าผ่านกาลเวลามาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีนะสิ่งที่จะเจอคือไอตัวกรองกันกลิ่นพวกนี้มันจะถูกกร่อนเป็นสนิมแล้วหลุดหายออกไปนะมันก็จะไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะ กันกลิ่นหรือว่ากันแมลงนะคราวนี้นะฮะ ผมแนะนำให้ใช้เป็น floor drain ยี่ห้อ แน็ก เหมือนกันลักษณะแบบนี้นะฮะขนาดซองสี่นิ้วนะฮะ floor drain รุ่นนี้ชื่อว่า สี่ร้อย เอส ซี นะฮะมันออกแบบมาสำหรับให้เราใส่กับไอตัว floor drain เดิมที่เป็นลักษณะแบบนี้นะหน้าแปลนสี่นิ้วนะฮะก็คือแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันจะต้องเลือกไอตัวใหม่ให้มันพอดีกับตัวของเดิมที่อยู่ในเบ้านะแต่อันนี้ สี่ร้อย เอส ซี เราเข้าเปลี่ยนให้ลูกค้าทั้งหมด สิบเจ็ด จุดนะฮะข้อดีของตัว สี่ร้อย เอส ซี คืออะไรคือ ไม่ไม่ต้องไปตัดต่อท่อใหม่นะเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันมันถูกล็อกด้วยท่อ พี วี ซี สี่นิ้วอยู่แล้วเห็นไหมฮะอันเนี้ย อันนี้ก็จะถูกเกลียวเกลียวในสี่นิ้วล็อกไว้อีกทีนะพอผ่านกาลเวลาไปพอมันผุมันกร่อน เราก็แค่เอาไอ้ตัวเนี่ยของเดิมมันเป็นอยู่แบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะมีตะแกรงตรงนี้แล้วก็มีหัวกะโหลกครอบกันกลิ่นกันแมลงหัวกะโหลกมันย่อยสลายไปเป็นสนิมไปแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้มันก็ไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะกันกลิ่นกันแมลงคราวนี้วิธีการเราก็เอาตัวนี้ออกมานะฮะแล้วก็เอาเบ้าทองเหลืองตัวนี้ออกให้เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมเป็นเกลียวขันกับ พี วี ซี ตัวนี้นะฮะพอขันออกมาเสร็จสิ่งที่เราทำคือเราจะต้องแต่งให้มันรูเป็นหน้าแปลนเท่ากับกลมๆสี่นิ้วแบบนี้นะแล้วก็เอาตัวนี้ครอบเข้าไปได้เลยลักษณะแบบนี้ เห็นไหมก็จะสังเกตเห็นเหมือนเราได้ floor drain ใหม่นะโดยที่เราไม่ต้องไป สกัดพื้นตัดต่อท่อนู่นนี่นั่นให้มันยุ่งยากซึ่งเราเอาไอ้ตัว สี่ร้อย เอส ซี ตัวนี้มาเนี่ยแล้วก็เจียขอบให้มัน เข้าไปในไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้พอดีลักษณะแบบนี้จะสังเกตนะฮะ นี่แล้วเราก็แต่งตัว water plug กันซึมแล้วก็แต่งปูนวางก็จะเรียบร้อยนะฮะข้อดีของตัวนี้ก็คืออ่ามันเป็น floor drain ชุดใหม่เลยนะฮะหลักการก็ง่ายๆใส่เข้าไปแบบนี้น้ำนะฮะมันก็จะลงไปใน floor drain แล้วก็จะมีหัวกะโหลก แบบนี้ เป็นตัวกันกลิ่นกันแมลงในตัวอาศัยน้ำขังอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ใส่ไปลักษณะแบบนี้เห็นไหมก็จะง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องไป ผ่าสกัดพื้นตัดต่อท่อให้มันยุ่งยากสามารถเอา สี่ร้อย เอส ซี ตัวนี้มาใส่ทดแทนได้นะก็จะเป็นการตอบโจทย์การเปลี่ยน floor drain ที่ดีโดยที่งานไม่ยุ่งยากนะแต่สิ่งสำคัญสาระสำคัญคือรอยผ่าระหว่างพื้นปูนกับพื้นกระเบื้องรอยต่อท่อเนี้ยเราจะต้องแต่งกันซึมแต่งปูน water plug ดีๆกันน้ำรั่วน้ำซึมผ่านรอยต่ออะไรพวกนี้ลงไปชั้นล่างนะก็ประมาณนี้นะฮะเรียบร้อยอันนี้ก็เสร็จแล้ว เหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ floor drain ใหม่ สวย โอเคสวยงามครับ